จีโนมครับ วันนี้ไปฉีดวัคซีนเป็นไงบ้างครับ
ไม่ร้องดิ
คุณหมอใจดีไหมครับ
ใจดีมีแล้วก็มีน้องบีไม่ดูด้วย
ฮะ
ไม่ใช่
ดูตรงไหน
มันมีจอทีวีให้ดู
หรอแล้วเพื่อนๆเยอะไหม
เพื่อนๆไง
เด็กๆรุ่นเดียวกันเยอะไหมเด็กๆไปฉีดเยอะไหมหรือว่ามีแต่เด็กกับผู้ใหญ่ปนๆกัน
เด็กกับผู้ใหญ่ปนกันเลย
นี่ไปฉีดที่ไหนก็ยังไม่รู้เลย
สถานีรถไฟบางซื่อ
ว้าว เยี่ยมไปเลย ไหนขอดูหน่อย โอ้ โอ้โอ้ไม่เจ็บนะ นี่สติกเกอร์มันเขียนโอ้โอ้ไม่เจ็บนะ เป็นรูปเสือเลยจิโร่ไปฉีดไหมจิโร่ไปฉีดวัคซีนไหม
มีกระต่ายด้วย
ไหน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 
กระต่าย
ว้าว
มีกระต่ายด้วย
โอเค
แล้วก็มีคนร้องนะ
เหรอแล้วไงอีกเล่าให้ฟังหน่อย ก็อยากรู้
ไม่มี เป็นอะไรจะมีคนนี้
เหรอ แล้วระบายสีออกมาสวยไหม โอ้เจ็บอะเจ็บเจ็บกระดูกทิ่มเนี่ยจีโนมสมมุติถ้าเกิดจีโนมมี ถ้าจีโนมมีไขมันเยอะกว่านี้
ไหนไหนอ่ะ
ไหนอะไร
ไหนลูก
กระดูกเนี่ยมีแต่กระดูกเนี่ย เนี่ยดูจิโร่ยังมีเนื้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจิโร่มีเนื้อเนี่ย
ตรงนี้ทำไมตรงนี้มันแข็ง
เพราะว่ามันเป็น
เด็กน้อย
เด็กน้อย
เด็กน้อยไป เด็กน้อยไป เด็กน้อย ไป